ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้โครงการผ้าทอจำปานะคะ ที่บ้านกล้อทอตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากค่ะสำหรับศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะคะ เราก็สามารถใครที่สนใจจะมาเรียนย้อมสีธรรมชาตินะคะ แล้วก็การทอผ้าก็สามารถมาเรียนรู้ได้ที่ศูนย์เรียนรู้ผ้าทอจอมป่าที่บ้านกล้อทอแห่งนี้ได้ค่ะ นอกจากศูนย์เรียนรู้ตรงนี้นะคะ เรายังมีผลิตภัณฑ์นะคะของชุมชนที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ตั้งแต่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง แล้วก็พื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ในส่วนด้านตะวันออก ชาวบ้านที่อยู่ในป่าค่ะ ก็จะนำผลิตภัณฑ์ที่เขาทอมาแล้วก็มาฝากไข่ที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นหน้าร้าน แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ที่คนสามารถมาเรียนรู้ สำหรับศูนย์เรียนรู้ผ้าทอจำปาที่นี่นะคะ ก็จะมีการ สอนอบรมย้อมสีธรรมชาติค่ะ แล้วก็มีสอนทอผ้านะคะ ก็จะมีวิทยากรในหมู่บ้านก็จะเป็นปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยค่ะที่จะมาสอนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะมาเรียนรู้เรื่องการย้อมสีธรรมชาติ หรือไม่ก็การทอผ้านะคะ ก็สามารถมาเรียนรู้ได้ที่ศูนย์เรียนรู้ผ้าทอจอมป่าค่ะ แล้วก็นอกจากศูนย์เรียนรู้ผ้าทอจอมป่านี้นะคะ จะเป็นที่ตั้งสำหรับจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้า แล้วก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ศูนย์แห่งนี้มีผ้าทออะไรบ้างครับ
ศูนย์แห่งนี้นะคะ เราก็จะมีผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิดค่ะ ก็จะมีเสื้อ มีผ้าถุง มีสโลง แล้วก็ย่าม แล้วก็ชุดเดรสอะไรต่างๆนะคะ มีทั้งเสื้อผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เราจะเน้นเรื่องการ เป็นผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติค่ะ เป็นหลักค่ะ
สามารถติดต่อได้ยังไงครับเนี่ย
ก็ถ้าเกิด สามารถติดต่อดูทางช่องทาง Facebook ก็ได้ค่ะ ทางเพจนะคะ เราตั้งชื่อว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนจากผืนป่าตะวันตกค่ะ ก็สามารถไปดูแล้วก็เราจะมีอัปเดตเรื่อยๆค่ะ ถ้าเกิดว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ ก็จะโพสต์ลงขายที่เพจ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะคะ 0918730949 ค่ะ สำหรับที่ตั้งนะคะ ก็ถ้าเกิดใครได้ผ่าน ได้มาเที่ยวน้ำตกปิตุโกนะคะ มาถึงหมู่บ้านก็ทอประมาณสัก 500 เมตรนะคะ เลยหมู่บ้านมาประมาณ 500 เมตร แล้วก็จะอยู่ซ้ายมือค่ะ ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้จะอยู่ซ้ายมือแล้วก็มีป้ายติดไว้ด้วยนะคะ ก็สามารถแวะเวียนมาได้ค่ะ
ครับวันนี้ในอำเภออุ้มผางนะครับ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชม ศูนย์ผ้าทอจอมป่านะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ที่ตั้งอยู่ที่บ้านก้อทอ ตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางนะครับ ระหว่างทางที่ จะเดินทางไปเที่ยวน้ำตกรูปหัวใจหรือน้ำตกปิโตโกนะครับ อยู่ข้างทางซ้ายมือเลย เทศบาลแม่จันมาประมาณ 500 เมตรนะครับ ซึ่งไม่คิดมาก่อนเลยครับว่าที่นี่จะเป็นศูนย์ที่จำหน่ายเสื้อผ้า ชุดกะเหรี่ยงนะครับของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลอุ้มผางเราครับ ซึ่งเป็นสินค้าพื้นบ้านจริงๆนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ มีทั้งเสื้อผ้าสินค้า แล้วก็มีทั้งกาแฟขายด้วยนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านมาเยี่ยมชมครับ ครับที่นี่มีสินค้าอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเสื้อผู้หญิงแล้วก็เสื้อผู้ชายค่ะอย่างโซนนี้ถ้าเป็นลายแบบนี้จะเป็นของผู้ชายทั้งหมดค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีลวดลายแบบนี้ค่ะก็จะมีแบบว่าตรงช่วงหน้าท้อง ส่วนใหญ่เสื้อกะเหรี่ยงก็จะลายประมาณนี้ค่ะ สังเกตง่ายๆคือดูที่ลวดลายค่ะ ของผู้ชายก็จะเรียบๆเลยค่ะเหมือนกันหมดเลย
ย้อมสีอะไรมาครับ แต่ละสี
อันนี้ย้อม ลำพูป่าผสมโคลนค่ะ จะได้สีประมาณนี้ ส่วนนี้ย้อมลำพูป่าผสมน้ำขยี้ด้วยน้ำปูนก็จะได้สีนี้ค่ะ อันนี้ย้อมขมิ้น
อันนี้
อันนี้ลำพูประดู่ค่ะ
ปูกระดูก
ประดู่
มีลาย เสื้อผ้านี้เป็นลักษณะไหนครับ
เป็น เชฟโลค่ะ เป็นเสื้อผู้ชายค่ะ
สี
สีนี้ย้อมจากลำพูป่าผสมโคลนค่ะ ก็จะได้สีโทนนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเสื้อชโมซูนะคะ เสื้อสำหรับผู้หญิงค่ะ นี่เราก็ย้อมจากลำพูป่าผสมโคลน แล้วก็มีผสมกับน้ำปูนก็จะได้สีหลากหลายสีค่ะ ก็ลวดลายที่เราเห็นนี่นะคะ ก็จะเป็นลวดลายที่ เป็นลวดลายของหมู่บ้านก็ทอเราค่ะ ที่ทอผ้าออกมานะคะ ลวดลายก็จะไม่เหมือนจากที่อื่นนะคะ ก็คือเราจะเล่นลายแค่ตรงกลางของย่ามอะค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่เราจะเน้นใบใหญ่ เพราะว่าส่วนใหญ่คนใช้คือมันจะได้ใส่ของได้เยอะๆใส่โน้ตบุ๊กได้อะไรเงี้ยค่ะ และนี่คือผ้าพันคอย้อมสีธรรมชาตินะคะ ก็จะมีลวดลาย2แบบค่ะ ก็จะเป็นแบบเต็มผืนกับประมาณที่ชายนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อเป็นของฝากที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะ คนมาท่องเที่ยวแล้วก็หน้าหนาวเนี่ยเขาจะซื้อเป็นของฝากนะคะ เป็นผ้าพันคอค่ะ ค่ะ และที่เห็นนี้ก็จะเป็นเชฟโลนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบเป็นเคมีค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมของชาวปกาเกอะญอ เวลาเราไปเห็นชาวบ้านเขาร่วมพิธีสำคัญในวันสำคัญของปกาเกอะญอเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นเขาจะนิยมใส่สีสดใสสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เป็นเชฟโลค่ะ เป็นทอมือย้อมเคมีค่ะ